อ่ะเอาเลย ให้ตั้งใจเฮ็ดอยู่แต่หน้าเดียวนั่นแหละ จะไปเฮ็ดหน้าอื่น หมายถึงสติปัฏฐานสี่ หรือ ให้อยู่กับลม ตั้งใจอยู่กับลม จนเกิดความเคยชินชำนาญล่ะคนเฮาเฮ็ดอันใดก็สร้าง เฮ็ดอยู่อันเดียวจนชินชำนาญได้เดี๋ยวมันก็คล่องเองดอก นะ มันบ่ดังบ่ หรือผู้ใดมาปรับอิหยังมันอีก บ่ดังก็สร้างหิแมงดอกว่า อันนั้นอันนี้หลายอย่างหลายก็ดี อันนั้นก็บ่ได้จักเอาขึ้นเด้นะ นั่นแหละ ตั้งใจเฮ็ดอันเดียว จนว่ามันชินชำนาญเดี๋ยวมันก็ชินชำนาญไป คือจั่งเฮาท่องบทสวดมนต์นั่นแหละเฮาท่องซ้ำๆย้ำๆย้ำๆเข้าอยู่ แล้วก็อัน คล่องเองนะ คืออยู่กับลมหายใจอยู่อยู่จนคล่องอยู่จนชินเกิดหยังขึ้นก็สร้าง อยู่ในลมนั่นแหละ ถ้าผู้ใดออกจากลมผู้นั้นก็แค่ว่าย้ายที่ทุกข์เท่านั้นแหละนะ เฮ็ดจนว่ามันชินในตนเอง แล้วเราสิเห็นดอก ความคิด ต่างๆที่มันไหลไป แต่ว่าความรู้สึกนี่อยู่กับลมนั่นแหละ ว่าทุกคนให้คล่อง คำว่าชินคำว่าชำนาญนี่ จน บ่ได้ฝึกอิหยังยากมันก็เริ่มต้นยากตอนที่ว่าได้ฝึกเท่านั้นแหละ ยากแต่ตอนแรกคือเราขับรถนั่นแหละ เออขับรถอยู่คันเดียวนั่นน่ะมันก็คล่องไปเบิดในในรถคันเดียวนั่นแหละ ปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันพยายาม ที่สิเกิดหยังขึ้นก็ช่างกลับมาลมกลับมาลมอย่างเดียว บ่ต้องไปสนอย่างอื่นนะ ว่าให้ทุกคนเฮ็ดมีความพอใจฉันทะพอใจ ที่สิอาศัยคำนี้อาศัยการอยู่กับลม ความเพียรพยายามที่อยู่กับลม จิตตะ ฉันทะวิริยะจิตตะ ตั้งใจใส่จดจ่อใส่ เฉพาะกับลม วิมังสา ก็คือ ปัญญาสอดส่อง รอบรู้ รอบรู้ใน ในความเกิดขึ้นของความคิดเป็นแบบนี้ของการดับของความคิดเป็นแบบนี้ จังว่าให้รู้จัก ให้รู้จัก ว่า ความเกิด ของความคิด เกิดคิดถึงบุคคลผู้นั้นเกิดคิดถึงคนผู้นี้นี่ความเกิดความดับความเกิดความดับ คิดถึงผู้นี้แล้ว เศร้าคิดถึงผู้นี้กลับไปหาผู้นี้ผู้นี้สัตว์บุคคลสิ่งของ ต่างๆสารพัดนั่นแหละจังว่าให้ ให้เกิดความเคยชินชำนาญอยู่เฉพาะจุดเดียวโลดจะไปเฮ็ดอย่างอื่น ถ้าเกิดว่าเฮ็ดอย่างอื่นมันบ่ มันเหมือนกับมันบ่มั่นใจมันมันลอยมันเป็นหลักลอยเลื่อนๆลอยๆ หรือมีความสงสัยนะ สงสัยนั่นสงสัยนี่ ถ้าเฮาอยู่เฉพาะหม้องเดียวนี่บ่มีปัญหาแน่นอนแต่ก็ บ่อยมากชินชำนาญ อะไรจังว่าหมู่คือจังหมู่เพิ่นมาไปปรึกษาให้เฮ็ดแบบใดต่อเพิ่นว่าบ่ได้ให้เฮ็ดแบบใดต่อ ให้อยู่กับลมนั่นแหละ เน้นย้ำอยู่ดูๆตลอดตลอดเลยว่า เกิดหยังขึ้นก็สร้างให้พวกเจ้ากลับมาหาลม ลมสิตัดความคิดเห็นต่างๆออกเบิด ลมลมสิตัดความเห็นต่างๆที่มันสิไปสรุปว่าดีว่าร้าย ว่าบุญว่าบาปว่าผิดว่าถูกกับผู้อื่น มันสิตัดความเห็นออก มันสิเหลือแต่ความรู้นั่นแหละ นะ ว่าให้แต่ละคนนั่น มันคล่อง สติปัฏฐาน ให้คล่อง ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนาคือความรู้สึก เมื่อเห็นความรู้สึกก็ยังบ่จีรังยั่งยืนบ่เที่ยงบ่แท้ก็เห็นธรรมธรรมคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็ว่าไป เห็น ดูกายก็คือดูลมเห็นลมทำความรู้สึกอยู่กับลม อยู่กับลมหายใจ ให้มันได้ดูกายนี่ลมหายใจนั่นแหละคือกายในกายหนึ่ง ก็สิเห็นความคิดนั่นแหละมันสิ คิดไปผุ่นคิดไปพี่ดูกายเห็นจิตเด่น เออเมื่อเห็นจิตเห็นความคิดแล้ว ความคิดต่างๆล้วนแล้วแต่ไปปรุงในความรู้สึกพอใจมั่งบ่พอใจมั่งนี่ บ่อยู่เป็นกลางได้จักเทื่อจึงว่าดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนา เวทนาก็คือความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจ เออถ้าเฮา กลับเข้ามาเห็นอุเบกขาเวทนาหรืออยู่กับความรู้สึกอันเป็นกลางได้ มันสิเห็นธรรมของมันเองนะ ธรรมก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแล้วที่เฮา ประสบพบเห็นโดยตาโดยหูโดยจมูกโดยลิ้นโดยกายของเฮาเอง รูปรสกลิ่นเสียงล้วนแล้วบ่จีรังยั่งยืน มีความเกิดเป็นธรรมดามีความดับเป็นธรรมดา เฮาก็บ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นและมันสิเห็น สิ่งที่พาเกิดพาตายมากที่สุดก็คือความคิดของเฮาเอง นั่นแหละมันสิหยุดได้ดอกบาดนี้ ว่า ถ้าเฮาออกจากลมหายใจยามใดก็สร้าง ทุกข์โลด คิดอยากไปเฮ็ดนั่นคิดอยากไปเฮ็ดนี่โลดคิดถึงผู้นั้นผู้นี้อยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ เออตามความที่พอใจบ่พอใจ คิดไปถึงบางที่ก็เฮ้ยเฮ็ดแบบบ่ถูกเฮ็ดแบบนั้นบ่ถูก เฮ็ดแบบนี้แม่จังสิถูกกูสั่งมึงได้อีนี่บักนี่ว่า เออนั่นแหละ มันเลยเอิ้นว่าเห็นจิตเห็นมันคิดเห็นมันนึกเห็นมันปรุงเห็นมันแต่ง อยากให้เขาดีมั่งอยากให้เขาเลวมั่ง เออ แต่ว่าดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนา เออดูไปดูมามันก็เห็นเจ้าของดอก เอ้ากูสิไปนึกปรุงแต่งให้ผู้นั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดหยังนั่นแหละ จึงว่าถ้าเฮาออกจากลมหายใจนะ ก็ซ้ำกับว่าเฮาย้ายที่ทุกข์ ย้ายภพย้ายศาสตร์กระจายความคิด เกิดดับเกิดดับ หรือที่หลวงตาเพิ่นว่าเออจิตบ่ได้ตายเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างใหม่ไปเรื่อยนี่ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างกันเลยก็คือเฮาคิดถึงคนผู้นั้นแหละ เออคิดถึงพ่อก็ไปอยู่ในรูปพ่อแล้ว คิดถึงแม่ก็ไปอยู่ในรูปแม่นั่นแหละเปลี่ยนรูปเป็นร่างก็เลย คิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงสัตว์นั่น เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างเปลี่ยนไม่ไปเรื่อยแต่ว่ามันสิตายตอนใดเท่านั้นแหละ ตกค้างตอนใดตกค้างอยู่กับไผ ความคิดเฮาไปตั้งอยู่หม่องหม่องใดมันนำไผ เออจิตมีที่ตั้งก็คือที่เฮาไปคิดถึงนั่นแหละ เมื่อมันมีที่ตั้งแล้วมันก็ปรุงแต่งไปนั่นแหละ มันก็ปรุงแต่งให้เป็นแบบนั้นนี่อารมณ์ก็เกิดก็ วิญญาณก็คือความรู้สึกที่พอใจกับบ่พอใจมันรับรู้แล้วนะ เออมันก็เลยมีภพภพก็เลยเกิดเปิดไปตามอารมณ์ นั่นแหละจังว่าจั่งซั้นล่ะเอาละพอ